ทุกคนเคยเจอโมเมนต์อึดอัดในลิฟต์ไหม ยิ่งถ้าต้องขึ้นไปชั้นสูงๆกับคนที่ไม่รู้จักนี่คือแบบอึดอัดคูณสิบ วันนี้เราจะมาแชร์ Innovation สุดล้ำ ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ขึ้นลิฟต์ของทุกคนไปเลย เคยสังเกตไหมว่าในลิฟต์บางรุ่นมันมีปุ่มพิเศษซ่อนอยู่ ไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดประตูหรือปุ่มฉุกเฉินนะ แต่เป็นปุ่มที่กดแล้วจะล็อกชั้น ใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิดหรอก กดปุ่มนี้แล้วลิฟต์จะตรงดิ่งไปที่ชั้นของเราเท่านั้น ไม่ต้องจอดรับใคร ไม่ต้องทนฟังเสียงคนคุยโทรศัพท์ ไม่ต้องยิ้มแห้งๆให้ใครเลยทำไมถึงต้องมีปุ่มนี้ จริงๆ แล้วมันมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว เช่น ดารา นักธุรกิจ หรือแม้แต่เราๆ ที่แค่อยากมีเวลาส่วนตัวสั้นๆ บนลิฟต์บ้าง แต่เดี๋ยวก่อน การใช้ปุ่มนี้ต้องระวังนะ เพราะบางทีมันอาจจะทำให้คนอื่นเสียเวลา หรือรู้สึกไม่ดีได้ ดังนั้นใช้มันอย่างมีสติและพิจารณาความเหมาะสมด้วยนะทุกคน แล้วทุกคนล่ะ คิดว่า Innovation นี้มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของพวกเราขนาดไหน หรือว่ามันเป็นการสร้างกำแพงในสังคมกันแน่ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย